ลูกเอ้ยเจ็บอ่างอ่างอ่างอันนี้มันนิ้วโอ้โหโอ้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 แขนก็สั้นนะลูกเออเออเออหลังจากที่เจ้ายื่นโอนะครับได้ตายไปเนี่ยผมก็แอบคิดในใจนะว่าเออเราจะ เลิกทำคลิปดีไหม อ่าแต่ว่าพอหันมาดูน้อนเบียดอ่างแล้วเนี่ยอู้ มันก็ยังน่ารักอยู่นะน่ารักมากๆเลย <laughs> ก็เลยทำให้ผมตัดสินใจได้ว่าผมจะทำคลิปต่อไปแล้วก็จะนำเบียดอ่างนี่แหละนะครับผมมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูนะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เบียดอ่างด้วยนะครับถือว่าตอนนี้เหลือแค่เบียดอ่างแล้วนะที่เป็นดาวเด่นที่ทุกคนเนี่ยจำได้นอกนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีคนจำเท่าไหร่นะครับและภารกิจของเบียดอ่างวันนี้เราจะให้เบียดอ่างหนีโอ้ยกินแมลงสาบ <laughs> ดูก็รู้นะว่าตัวนี้คือใครโอ้โอ้เจ้าแมลงสาบตัวนี้ไอ้ยอึ๊บโอ้ยโอ้ย แป๊บนึง จะทันเขาไหมเนี่ยลูกโอ้โอ้โอ้นี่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 โอ้จะทันเขาไหมอ่าง แมลงสาบเร็วมากเลยนะ แล้วดูสภาพอ่างดิโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้เอ้ยเออเอออุ้ยอุ้ยลูกเอ้ยเจ็บอ่างอ่างอ่างอันนี้มันนิ้วโอ้โห โอ้ยอันนี้มันนิ้วนะลูกนะ โอ้ยเลือดเลยทุกคนโอ้ไอเบียดอ่าง <laughs> เอาเนี่ยกินกินกินโอ้ยมือสั่นแป๊บนึงทุกคน เอากินกินลูก อ่าอ่านี่นี่นี่อ่ะง่ำง่ำกินไหมเนี่ยอ้าวเล่นนิ้วเมื่อกี้อ่ะดูดิกัดนิ้วได้แต่กินแมลงสาบไม่ได้ อ๋อแล้วกัดตรงหัวเล็บด้วยนะประเด็นอ่ะ เอออ่าอ่าอ่ากินกินอ่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเออเออ รีบกินรีบกินมาตรวจเช็คหน่อยดิสภาพนิ้วเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ <laughs> โอ้ยเจ็บนะทุกคนกัดโดนโดนตรงหัวเล็บพอดีเลยนะครับผม อันนี้นี่นี่ให้ดู โอ้ย อ่ากัดแมลงสาบไม่โดนนะแต่กัดนิ้วเราโดนเฉยเลย อะโธ่ <laughs> โอ้ยเจ็บเจ็บตรงนี้ก็เจ็บนิ้วชี้ก็โดนนะทุกคนเจ็บเหมือนกัน แต่นิ้วโป้งเจ็บมากเลย อืม ภารกิจแรกนะครับเบียดอ่างก็ทำ <laughs> ทำพังซะแล้ว มาเอาต่อ อึ๊บนี่ไปเจาะไปเจาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่างอ่างพยายามเข้าลูกเอออ่างจะเป็นดาวเด่นให้ได้นี่นี่นี่ โอ้ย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 โอ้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 ยโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกเออนี่งึมงึงโอ้ยงึงโอ้ยงึมโอ้ยโอ้ยงึงโอ้ยโอ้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 นิ้ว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 อ่ะอ่ะป้อนป้อนป้อนอ่ะป้อนป้อนอึบอึบป้อนป้อนป้อนอ่ะกินกินอึบโอ้ยโอ้ยอ่ะกินกินอ๋อเอาอึบอึบอึบเอ้ยกัดแล้วกัดแล้วงับงับงับเอาเข้าปากโอ้ยหลุดหลุดเงื้อเงื้อลุกแล้วไปแล้วโอ้ย เอาใหม่ อ้าวป้อนป้อนป้อนอึ้งอึ้งโอ้ยโอ้ยรอบที่สองก็ยังอ้าวรอบที่สามรอบที่สามป้อนรอบที่สามอ่าง อึกโอ้ยโอ้ยโอ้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 แขนก็สั้นนะลูกเออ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 โอ้ยโอ้ยแขนก็สั้นนะจะเอาแขนมาช่วยแขนก็สั้นเนี่ยอ่างเนี่ยทำยังไงเกิดเป็นอ่างนี่มันลำบากจังเลยเนี่ยฮะ อืม กว่าจะได้กินโอ้ย อืม เอาเอาเอาไงโอ้ยขย้อนขย้อนเข้าติดคอลืมไปหนูไม่มีคอนะลูกหนูมีหัวแล้วก็ตัวเลยนะลูกนะ <laughs> อ่างเออแต่น่ารักนะดูดิปุ๊กปิ๊กน่ารักมากเอ้านี่ตัวอะไร เฮ้ยกิ้งกือมาได้ไงเนี่ยอ่าง จัดการมัน <laughs> อันนี้นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเออโอ้โอ้ อันนี้นี่อีกตัวตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายกินได้เปล่ากินได้เปล่าอ่างเออโอ้ยเออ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 โอ้โอ้ยโอ้ย มาตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเออ กินลูก กินบ่อ กินไหมเออไม่กิน ทำไมอ่างไม่กินอ่าง เมื่อกี้เหนื่อยแล้วนะ ไล่แมลงสาบตัวเมื่อกี้ถือว่าเหนื่อยแล้วตอนนี้นี่หมดแล้วพละกำลังเนี่ยฮะโอ้ยโอ้ยเดินละ อืม ผมชอบนะท่าเดินมัน มามามา มานี่มาลูกมาเออเดินเดินเดินเออเออเงื้อเงื้อ <laughs> ไอ้ท่าเดินน่ารักจะว่าปินนั่นหนึ่งหนึ่งอ่างเงยพุง ไอ้ทุกคนมาดูนี่มาดูนี่ดูขาเปล่า ดูขามันนี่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  ดูขาต้นขาต้นกบขาต้นกบ <laughs> ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยหุ่นน่ารักมาก เบียดอ่างนี่มาดูเนี่ยขาดูขา นี่คือขาโอ้ยโอ้ยขาคนอ้วนขากบอ้วนดี เออเนี่ยปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กกุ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 ๊ยดูท่าเดิน <laughs> นั่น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 ไปแล้ว อ่าแล้วก็มาทับเขาทำไมเนี่ยฮะ กิ้งกือกิ้งกือเนี่ยระวังมันเยี่ยวใส่นะเบียดเออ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 โอ้ยโอ้ยไปไหนเนี่ยอืจะไปไหนอ่ะโอ้ยแป๊บนึง นี่เสียงรองเท้านะเมื่อกี้นะ <laughs> นี่มานี่มา รองเท้าก็เท่มากเลยเอียดเอียดเสียงรองเท้า อ่ะมานี่ เออ ไอ้ ก็สุดน่ารักในนี้แหละนี่ก็คือเหตุผลที่อยากจะถ่ายคลิปเบียดอ่างนะครับลงต่อไปเรื่อยๆนะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เบียดอ่างด้วยเด้อทุกคนเด้อโอ้ระวังระวัง <laughs> สำหรับวันนี้เบียดอ่างต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้เบียดอ่างด้วยนะจะพยายามนำคลิปเบียดอ่างนะครับมาถ่ายลงเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะนุชจ๋า